ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะ ช่วง holiday แล้วก็มาเที่ยวที่ Queenstown ก็มาอยู่บนเรือแล้ว ว้าว
ค่ะเราก็มาเดินซื้อของในเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีพวกหมวกเสื้อผ้าหมอน หรือว่าน้ำหงน้ำหอมแว่นตาต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายมุก ซึ่งเราก็พยายามสแกน คิว อาร์ code ที่มันเป็นของไวรัสเพื่อจะ track หานะคะ แต่เราก็สแกนไม่ได้สักทีหัวร้อนเลยนะคะ ช่างมันเถอะ และแล้วนะคะเราก็ได้เสียตังค์ไปกับสร้อยคอแล้วก็แหวนนะคะ ซึ่งมันก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้แต่ว่าของป้า
ตอนนี้นะคะก็นั่งรอป้าอ่าลองเสื้อผ้านะคะตะกี้ได้สร้อยมา อืมว่าจะไปต่ออีกสักสองสามร้าน แต่ว่าแบตมือถือหมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันอ่าตอนเย็นเลยนะคะ
ใดๆก็คือลุงนึกว่าถ่ายรูปนะคะ ยกโป้งให้เลยจ้า วันนั้นนะคะ มิ้นไปทานร้านอาหารอิตาลีทานเป็นพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้ปลาหมึกนะคะ อร่อยดี ตรงนี้นะคะตามชื่อเลย Ice Bar ก็เหมือนบาร์ที่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นผับเป็นบาร์แล้วก็เพิ่มเติมก็คือหนาวกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีเสื้อแขนยาวใหญ่ๆให้ใส่แล้วก็ถุงมือเพื่อกันความหนาวลบห้าองศา
Everything else inside also made of ice, also slippery. If you do want any extra drinks, you can buy more at the bar. It's fifteen for a cocktail, just five for a mocktail, and we also have a range of shots.
Between seven and nine dollars. We do ask if you get extra drinks, please reuse your glass. That is your ice glass for the session. Turns out if you make all your glasses out of ice, they don't do very well in a dishwasher. Once you're, just once you're done with the glass, though, there's a fun part. We have an ice bin on the right-hand side. Feel free to take your empty glass and smash it into the bin.
A few minutes later.
Snowflake, great selection. My personal favourite. Oh, and, and my personal favourite snowflake right here as well. Snowflake, snowflake.
ตอนนี้อยู่ข้างในนะคะ อากาศลบ ห้าจุดห้า องศา แล้วก็แบบ แล้วก็จะมาดื่มนะคะ กล้องมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันค่อนข้างมืดอะ Oh, sorry.
ตอนนี้นะคะเมนก็มาซื้อเครื่องดื่มนะคะ บัตรหนึ่งจะสามารถซื้อได้แค่แก้วเดียวนะคะ ถ้าอยากซื้อเพิ่มก็ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็จ่ายเพิ่มนั่นเองนะคะ
And can I get the the
Peachy Penguin, absolutely.
pastry, please? เอาค่ะ
No reality!
Two of them.
Thank you very much.
You're welcome. Wow. Cheese. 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 So which one is a raspberry?
So this is the Remarkable Raspberry, and this is the Peachy Penguin.
ตัวนี้ของมิน Oh, so cute.
ตอนนี้นะคะก็มานั่งดื่มกันข้างๆทะเลสาบให้ร่างกายอบอุ่นนิดหน่อย
Just a few.
ตอนนี้นะคะมิ้นก็อยู่ในห้องน้ำอ่ะมิ้นมาสั่งเครื่องดื่มใหม่นะคะ เพราะว่าอันที่แรกที่มิ้นสั่งไปมันเป็น Pineapple Express ซึ่งมันก็คือม็อกค็อกเทลนะคะที่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามันแบบมันเข้มข้นมาก มันก็เลยแบบมิ้นไม่ชอบนะคะ มันขมมันเป็นเหมือนแบบมันเหล้าเยอะเกินไปมิ้นก็เลยมาสั่งใหม่ เป็นอันที่แบบเปรี้ยวๆนะคะ ของพี่ที่นั่งข้างๆมิ้นเขาเอามิ้นชอบมิ้นก็เลยแบบมาสั่งอันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมิ้นก็จะไปดื่มอีกสักนิดนะคะ แล้วก็ อ่าน่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย
You okay there?
Um, can I get a cotton candy from the outside table?
Can you get what, sorry?
Cotton candy.
Cotton candy, yeah.
For that table? The outside one.
Yeah, I'll put it on for you.
Yeah. So do you want to take my I D?
Uh, yeah. Great.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ สี่ แล้วนะคะ ซึ่งก็คือวันที่มินจะเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้มินไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ว่าจะไปซื้อของในเมืองนิดหน่อยอืมแล้วทีนี้มินก็จะไป check out ประมาณ สิบเอ็ด โมง แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเลย อืม ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูวิดีโอมินจนจบอ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย